สวัสดีตอนสายสายที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ วันนี้เราพามาพบกับชีวิตของน้องวัว อันนี้จะเป็นคู่แม่ลูกนะคะ คู่นี้เป็นคู่เดียวที่ไม่ใช่วัวชน น้องวัวตัวอื่นเป็นสายพันธุ์วัวชนทั้งหมดนะคะอ่ะคู่นี้แม่ชื่อก้องแก้งสีกับลูกชื่อสีสุวรรณ เดี๋ยวมาดูแม่ลูกคู่ต่อไปนะคะ คู่นี้จ้า อันนี้แม่ลูกคู่ใหม่นะคะ คู่ล่าสุดค่ะ แม่ชื่อสีทอก ส่วนลูกชื่อพิงกี้สี เป็นลูกวัวอายุได้หนึ่งเดี๋ยวนะ เกิดกันยา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา4 เดือนจ้ะ อันนี้คือลูกตัวที่3ของแม่สีทอกนะคะ มาดูลูกตัวแรกของแม่สีทอกกันดีกว่าค่ะ ก็คือตัวนี้ ศักดิ์ศรีธมิน ลูกคนโต เอ้ยไม่ใช่คนโตสิ ลูกตัวโต โอ้งัว งงงงงงลูกตัวแรกของแม่สีทอกก็คือตรงนี้ค่ะ ศักดิ์ศรีธมินเป็นวัวตัวผู้ แล้วก็ตัวที่สองก็คือสีนิน เป็นวัวตัวเมีย เดี๋ยวพาไปดูสีนินกันนะคะนี่จ้าสีนิน สีนินยิ้มหวานหน่อยสิงงกับกล้องเล็กน้อยจ้ะเป็นไรหรอ ร้อนใช่ไหมพี่ก็ว่างั้นแหละ เดี๋ยวพี่ไปดูตัวอื่นก่อนนะ อันนั้นก็จะเป็นครอบครัวเขานะคะ ครอบครัวของแม่สีทอก แต่ว่าพ่อนี่ก็จะต่างกัน อ้าว เราไปดูตัวอื่นกันบ้าง อันนี้กระดิ่งสี ดูนะคะว่ากระดิ่งสีท้องหรือไม่ท้อง แต่ตัวนี้ชอบกล้องมาก พี่ตั๊กแตนต้องออกห่างๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยว น้องก้องเก้งสีจะ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวน้องกระดิ่งสีจะมากินโทรศัพท์ของพี่ตั๊กแตน ดูท้องสังเกตท้องนะคะ ท้องหรือไม่ท้องไม่รู้แต่นมเริ่มโยแล้ว เดี๋ยวขอแอบดูข้างล่างหน่อยสิ ไม่รู้เมื่อไหร่จะคลอดเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าอ้วน น้องอ้วนหรือว่าน้องจะคลอดก็ไม่รู้แต่พุงโตมากมากมาก อ้าว ทีนี้ กี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้ ไปดูตัวสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ตอนนี้มีวัวอยู่หก เอ้ย ไม่ใช่หกสิแปดตัวจ้ะแปดตัว อ้าว ตัวสุดท้ายจ้ะ ตัวสุดท้ายชื่อสีปานค่ะ สีปานเริ่มกินเก่งขึ้น ก็จะท้วมๆขึ้น มาแรกๆตัวผอมมาก กินไปเยอะๆโตไวๆนะจ๊ะ ช่วงเวลานี้ร้อนมาก ขนาดนี้ยังไม่ใกล้เที่ยงเลย แต่แดดแรงมาก ก็เลยต้องเอาน้องวัวมาเข้าที่ร่มหมดเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยอยู่กลางแจ้งได้เดี๋ยวนี้กลัวผิวเขาเสีย ก็เลยต้องมาไว้ในร่มหมดเลยนะจ๊ะ ทุกตัว กลัวคลิปจะยาวเกิน แล้วก็ผู้ชมจะได้ไปดูเรื่องอื่นต่อ แล้วก็ติดตามชมคลิปต่อไปของสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกนะจ๊ะ คงต้องขอตัวก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ และติดตามคลิปต่อๆไปของสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ